ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพล หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆในการดำรงตนและศึกษาเล่าเรียน แด่ผู้บวชเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรมโกศลสิกขกิจวิทยา วัดไพรพัฒนา เพื่อส่งเสริมสืบสานพระพุทธศาสนาให้กับกุลบุตรผู้ใฝ่เรียน ซึ่งพำนักพักจำวัดณวัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ ท่านสามารถติดต่อบริจาคได้ที่ท่านพระครูพรชัยจันทโก เจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำผึ้ง หรือทำบุญออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์เลขที่ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สามเจ็ดแปด หรือสามารถบริจาคได้ด้วยตนเองและติดต่อได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก วัดป่าถ้ำผึ้งศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง แปด นายสรวิทย์ละออใส ผู้ใหญ่บ้านโอปังโก และสามารถแจ้งการโอนได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก วัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์ศูนย์อบรมภาวนาสมาธินานาชาติ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง แปด ขอบุญกุศลที่ท่านทำได้หนุนนำความสำเร็จไปยังท่าน ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลจงถึงทุกคนทุกท่านเทอญ